สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทานตัวเพอร์พีชไฟเบอร์กันนะคะทุกคน
เพอร์พิไฟเบอร์
เพราะว่าวันนี้เราทานกันมาแน่นมากใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะกินส้มตำ
กินส้มตำเรากินส้มตำแล้วเราโอ้วันนี้เรากินหนักกินส้มตำกินไก่ย่างกิน
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้นะคะโอ้โหข้าวเหนียวอัดจัดหนักจัดเต็มมากนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาชงเพอร์พีชนะคะก่อนนอนค่ะทุกคน ซึ่งเพอร์พีชนะคะทุกคน1กล่องนะคะก็จะมี7ซองด้วยกันนะคะทุกคน1กล่องมี7ซองนะคะ นี่เลยค่ะคุณแม่ก็กำลังจะชงเพอร์พีชนะคะทุกคนนะคะ
ค่ะ
รสชาตินะคะเหมือนแบบกินรสพันเลยค่ะทุกคนอ่ะคุณแม่ชงเลยจ้า
ชงนะ
ซึ่งเพอร์พีชนะคะทุกคนก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้นะคะทุกคนแล้วก็ขับถ่ายดีไม่ปวดบิดด้วยนะคะอีกทั้งยังช่วยยับยั้งนะคะตัวเอนไซม์ที่เปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาลได้ด้วยนะคะทุกคน พุงยุบหน้าท้องแบนราบนะคะมี HOD ต้านอนุมูลอิสระผิวใสดูมีออร่าด้วยนะคะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคนทานง่ายๆมากถูกไหมคะคุณแม่ทานง่ายมากเนอะ
ค่ะทานมากง่ายมาก
พรุ่งนี้เช้ารู้เรื่องเลยค่ะทุกคนพุงยุบแบนราบไปเลยค่ะ
จ้า